สิบเอ็ด ที่นั่งรุ่นไหนดี ยี่ห้อไหนดีนะครับ มาทักทายกันเลยครับผมสวัสดีแม็กออกัสรถมือสองนะครับ วันนี้มาแนะนำตัวของ Hyundai ครับตัวของ H-1 สองจุดห้า ตัว Deluxe ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะสเปคนี้ได้กล้องมาแล้วรถใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมในเรื่องของการเดินทางถ้ามีกล้องรอบคันนะมันก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมโลโก้กับกระตัวกระจังเขาดูสวยนะดูโดดเด่นมากครับสำหรับในตัวนี้รุ่นนี้นะครับประตูด้านข้างนะครับก็จะเป็นสไลด์ไฟฟ้าให้แล้วนะจ๊ะแล้วก็ส่วนของภายในเบาะเขาก็เป็นสีน้ำตาลสวยนะครับผมกริบๆเลยนี่ออกัสคัดรถมาให้ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้ไปนี่บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้นะครับผมใช้งานได้จริงไหมสิบเอ็ดที่นั่งใช้ได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเบาะสภาพภายในเพดานต่างๆนะครับแล้วส่วนของด้านท้ายนี่มาดูหน่อยนะเผื่อใครอยากจะวางของขนของนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวของจุดอ่อนเขาเล็กน้อยนะพื้นที่ด้านท้ายเขามีแบบไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเดินทางถ้าเป็นไปได้นะเอาโดยสารจริงนะเอาจริงๆจากใจนะครับผมเนี่ยประมาณแปดคนเก้าคนผมว่าพอแล้วก็ส่วนของด้านท้ายนี่นะคุณพับด้านบนปั๊บแล้วคุณก็ดันตรงนี้มาหน่อยนึง เหลือแล้วนะครับผมเอานี้จากใจเนี่ยนะคนแบบใช้ เอช วัน จริงๆนะลองทักกันมาครับถ้าเกิดใครสนใจในรุ่นนี้แล้วก็สเปคแบบนี้นะครับผมติดต่อมาได้ที่ Mac August รถมือสองเลยนะครับผมมาทดลองขับได้สำหรับเจ้า Hyundai H-1 รุ่นนี้กับราคาเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันหลังการขายมีให้นะครับผมอุ่นใจเวลาที่มาซื้อรถกับ August นะครับติดต่อมา ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ แปด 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 และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด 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 กับ ออกัส รถมือสองครับ ฝนตกแล้ว